ละครสั้น FC เรื่องยัยเฉิ่มมาเจอรัก ตอนที่ 2มาแล้วนะคะ นี่ฉันถามเธอหน่อยสิ ทำไมเธอไม่ลองปล่อยผม แล้วเลิกใส่แว่นกับใส่แมสสักทีล่ะ แต่ถ้าเธอไม่อยากถอดแมสก็ใส่ แค่แมสส่วนผมน่ะ แล้วก็แว่นตาน่ะ ก็ถอดออกนะ ฉันอยากให้ทุกคนเห็นหน้าจริงของเธอสักที งั้นก็ได้จ้ะ พรุ่งนี้ฉันจะลองทำดูแล้วกัน วันนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวฉันทำให้ที่น้อง ไม่ดีกว่า ยัยเฉิ่มออกไป ฉันเดินมาโรงเรียนทีไร เห็นแต่เธอมาขวางทางฉันสักที ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ไม่ต้องขอโทษหรอก เธอไม่ได้เป็นคนผิดสักหน่อย เธอเนี่ยใจดีกับทุกคนจริงๆ เฮ้ย ว่าแต่นายเด็กใหม่วันนี้จะมาไหมนะ เขาก็ต้องมาสิ แต่ว่าเข้ามากลางเทอมแบบนี้น่ะ ใกล้จะสอบแล้วด้วยนะ มันก็ใช่ของเธอแหละ อ้าว นี่เพื่อนยังไม่มาเหรอเนี่ย ดีเหมือนกัน อ่ะ ฉันมาส่งเธอแล้ว ขอบใจนะที่มาส่ง ไม่เป็นไร ดีจัง วันนี้มาคนที่สองด้วย เอ๊ะ เพื่อนนี่มากันเร็วจัง เฮ้ย ฉันเลยอยากขอครูให้เธอไปนั่งข้างหลังฉันจริงๆ เวรกรรมอะไรมานั่งคู่กับเธอเนี่ย ช่างเถอะ นี่ความผิดฉันหรอ เฮ้ย วันนี้มาสายซะได้ วิ่งมาแทบตายเนี่ยฉัน เหงื่อออกหมดเลย เช็ดเหงื่อหน่อยดีกว่า เมื่อวานเห็นเธอถอดแมสออกด้วย หน้าสวยดีนี่ แต่ทำไมเธอต้องปิดบังหน้าตาเธอด้วยนะ ฉันเริ่มจะตกหลุมรักเธอเข้าแล้วสิ นักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนนะ วันนี้ขอโทษด้วยที่ครูมาช้า วันนี้การบ้านภาษาอังกฤษล่ะ อย่าลืมทำด้วย เดี๋ยวครูจะค่อยสั่งตอนเลิกเรียนแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ครูขอเขียนภาษาไทยก่อน คาบต่อไปก็เป็นคาบคุณครูผู้หญิงนะ เป็นอังกฤษนั่นแหละ เดี๋ยวครูจะสั่งให้คุณครูเพนเอาการบ้านภาษาอังกฤษให้นะกัน งั้นพวกเธอรีบเขียนกันเลยนะ ครับคุณครู ค่ะ เฮ้ย นี่ฉันจะต้องถอดแว่น แล้วก็ทำทรงผมใหม่กับแมส อ้าวจริงๆเหรอเนี่ย ทรงนี้ก็ดีแล้วแท้ๆ ยังไงก็ต้องทำสินะ เพื่อนรักฉันขอทั้งที ก็ได้ แต่เธอบอกว่าใส่แมสก็ได้นี่ งั้นฉันจะใส่แมสแต่แว่นแล้วก็ทรงผมปล่อยแล้วกันนะ <sighs> เพื่อนฉันนี่คิดยังไงนะ ถึงทำให้ฉันต้องถอดแบบนี้เนี่ย เมื่อคาบคอมมาถึง อ้าวหวัดดี นายเด็กใหม่นี่เอง ยินดีที่เรารู้จักนะ นายชื่อโน้ตใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่ะ อืม ใช่ ฉันชื่อโน้ต นายชื่ออะไรหรอ อ๋อ ฉันชื่อพิมพ์น่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เฮ้ย ฉันละไม่ชอบยีเฉิมประจำห้องจริงๆ ทำตัวเฉยๆ ใส่แว่นใส่แมส ไม่รู้จะปิดบังหน้าตาอะไรนักหนา กินข้าวก็ไปกินข้างนอก ถ้าไม่ได้กินข้างนอกก็ไปกินในห้อง ฉันละงงกับอีนี่จริงๆ แต่ฉันเคยเห็นหน้าจริงเธอแล้วนะ สวยไหมหรือขี้เหร่ ฉันเดาคงขี้เหร่ตายแหละ หน้าเธอก็สวยดีนี่ งั้นเหรอ งั้นฉันจะรอดูคำพูดที่นายพูดแล้วกัน ว่าหน้าของยายเฉิมจะสวยจริงหรือเปล่า นี่เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ทำไมฉันถึงต้องนั่งกับเธอด้วยนะ ฉันก็ไม่ได้อยากนั่งกับนายนี่ อีกอย่าง ครูก็ให้ฉันมานั่งนี่ด้วย ฉันอยากนั่งกับเพื่อนสนิทฉันมากกว่า ไม่ใช่นายด้วยซ้ำ ฉันถามนายหน่อยสิ ถ้าเกิดยายเฉิมคนหนึ่งสวยขึ้นมา นายจะจีบไหม ถ้าสวยจริง ฉันก็จีบ แต่ถ้าเป็นเธอ ก็ไม่อ่ะ นายมองคนที่หน้าตาสินะ มันก็ใช่แหละ งั้นเหรอ เมื่อถึงตอนเลิกเรียน อ้าว นักเรียนทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้ครูจะให้การบ้านแล้วนะ คุณครูคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ฮ่าใกล้จะเลิกเรียนแล้วแท้ๆ มันมาปวดฉี่ตอนนี้ซะได้ ฮ่าต้องรีบเข้าแล้ว จะเลิกเรียนแล้ว ครูจะให้การบ้านวิชาคอมด้วยนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รีบไปดีกว่า ก่อนที่ครูจะให้การบ้านเสร็จไปก่อน ครูขา หนูมาแล้วค่ะ ต้องขออนุญาตเลยนะคะ การบ้านนี่ได้เสร็จแล้วเหรอ คะ ใช่จ้ะ เดี๋ยวตามไปเอาใบงานกับครูที่ห้องนะ เพื่อนๆเขาก็ไปแล้วเหมือนกัน ค่ะครู นี่เธออย่าเพิ่งไปสิ รอฉันด้วย นี่นายใกล้ฉันเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอก เดินไปด้วยกันไหม ฉันก็ยังไม่ได้น่ะ คือคุณครูเขาปิ้นออกมาไม่ครบคนน่ะ ไปสินี่นายจับมือฉันทำไมเนี่ย เอาเถอะน่า จะได้ไปไวขึ้น ไปทางลัดเลยดีกว่า จะได้ถึงห้องพักครูไวๆไง นี่นายรู้ด้วยเหรอว่าห้องครูอยู่ไหนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่จับมือ ต้องแชร์โซเชียลสักหน่อย นายปล่อยมือฉันจะดีกว่านะ เอ๊ะครูยังไม่มาเลยนี่ อ้าวนักเรียนมาทำอะไรกันจ๊ะ คือหนูมารอคุณครูน่ะค่ะ นั่นไง ครูคะ พวกหนูมารายงานค่ะ อ่ะ นี่ได้พอดีเลย ขอบคุณค่ะ จริงๆหน้าหนูก็สวยนี่นา ทำไมต้องใส่แมสด้วยล่ะ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ งั้นหนูขอตัวไปก่อนนะคะ นี่นายปล่อยมือฉันด้วยล่ะงั้นไปก่อนค่ะ เอ้ย นี่เธอ รอฉันด้วยสิ เฮ้ยตาบ้านี่ อยู่ดีๆมาจับมือฉัน อ้าว วันนี้ไม่ว่างนะ ฉันกลับก่อนจ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ปล่อยให้ฉัน อันนี้อยู่ได้นะ รีบกลับบ้านดีกว่า อุ๊ย กระเป๋าของฉัน คิดว่าวันนี้จะโดนเอาหนูหรือตุ๊กแกมาใส่แล้วซะอีก รีบกลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านสักทีนะเนี่ย เฮ้ย รีบไปทำการบ้านให้เสร็จดีกว่า วันนี้มีวิชาคอมด้วย แล้วก็อังกฤษ ใช่ ฉันต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ทำการบ้าน งั้นเดี๋ยวฉันจะไปให้อาหารเจ้าลูฟี่ก่อนแล้วกัน รอแป๊บนึงนะ เจ้าลูฟี่ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ตอนภาค2แล้วนะคะ ตอนที่2นั่นแหละเนาะ โปรดติดตามตอนที่3ด้วยนะคะ ว่าถ้านางเอกของเราเนี่ยเปลี่ยนไป พวกผู้ชายในห้องเนี่ยจะเป็นยังไง เราพวกผู้หญิงเนี่ยจะตกตะลึงสักแค่ไหนนะคะ งั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย